รถเก็บมาฝากจาก Nano oK ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน รถเก็บมาฝากจาก Nano oK นะครับ วันนี้มาพบกับเจ้า โตโยต้า โซลูน่า ปี สองพัน นะครับ เป็นรถเกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะครับ สีสันโดยรวมถือว่าดีนะครับ มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานนะครับนะครับ โดยรวมถือว่าดีนะครับ หน้าหลังถือว่าเดิม นะครับ ล้อเป็นล้อกระทะเดิมนะครับ ออกห้างนะครับ ก็ สภาพก็ยังถือว่าดีนะครับ ห้องเครื่องถือว่าดูง่ายนะครับ รถคันนี้ห้องเครื่องแห้งๆนะครับ สีห้องเครื่องเดิมนะครับ คันนงคันหน้าเดิมนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ออโต้ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ นะครับ วิทยุมีฟังนะครับ รถคันนี้นะครับ ภายนงภายในนะครับ ถือว่าดีนะครับ เบาะไม่ขาดแผงประตูถือว่ายังอยู่ในสภาพโอเคนะครับ นะครับ เบื้องต้นนะครับ เจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถคันนี้อยู่แถวสแกงามนะครับ ระหว่างซอย สิบแปด ถึงซอย ยี่สิบ นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของรถไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วยังไงก็ติดต่อกันนะครับ ส่วนราคาก็ไปต่อรองกับเจ้าของเขาเองเลยนะครับนะครับ น่าจะต่อรองกันได้อยู่นะ ส่วนใครนะครับที่ชอบคลิปแนวแนวนี้นะครับ ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับ ก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ส่วนคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ กับ Nano oK เก็บมาฝากนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ